โอ้ moment นั้นเราประทับใจ เราเปลี่ยนชีวิต ให้เราพัฒนาทางด้านที่เรามาถูกทางแล้ว ให้เก่งขึ้น ผมธเนศ โฆษิตวุฒิโสภณครับ Vice President ของบริษัทบูรูมหรือที่รู้จักกันในนาม Ari Football อาริรันนิ่ง AriMagazine ต่างๆครับ อยากเท่ ไม่ใช่หรอก ตอนนั้นคือมันเหมือนเรียนภาษาญี่ปุ่นพอดีที่มหาลัย ก็รู้สึกว่าคำมันบ้าหนังการ์ตูนด้วยมั้ง เราชอบหนังการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ชิโร่จริงๆมันมาจากคำว่าชิโรอิที่แปลว่าภาษาสีขาว ชื่อซันเออพระอาทิตย์สีขาว มันก็เท่ก็คิดเองอ่ะเด็กเราก็เออลองดู ก็จะติดมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วยาวมาเลย
ใช่ จริงๆมันก็ทุกคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น จริงๆเราคือ Vice President คุณคุณเอ็กซ์ศิวัฒน์วสันตสิงห์นะฮะก็เป็นบอสอีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วเรามีหน้าที่ในการที่ออกสื่อ คนหลายคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย Sunshiro อาริแน่นอน เดินมาขอรองเท้าหน่อยอะไรหน่อย <laughs> เด็กๆ แน่นอนอยากเป็นนักฟุตบอล อยู่ที่เดียวกับรีซอร์รีซอร์ซ้อมบอลมสองกูไปตีสนุกแล้ว โดนไปส่งไปเรียนต่างประเทศก็โดนไล่กลับประเทศ หัวซุกหัวซุนเละเทะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเปิดร้าน เออ <laughs> แต่ร้านไม่ดีอีกอ่ะ <laughs> เออก็แล้วก็เจ๊งอีกโหชีวิต fail มาก แต่เราชอบสตั๊ด
อ่า
แล้วเราเคยเป็นเด็กฝึกงาน คือจริงๆแล้วอาริเปิดมาประมาณปีหนึ่งนะ ผมเข้าไปคุยกับพี่เอ็กซ์เตะบอลที่นั่นด้วยอารีนาเทน ก็รู้สึกชินกับเขารู้สึก เออ ก็ไม่รู้ไปทำอะไรอ่ะแล้วเราชอบอะไรถามตัวเอง จริงๆเราชอบฟุตบอลนะ แต่เราเป็นนักฟุตบอลไม่ได้ละ เราชอบรองเท้าสตั๊ดนะ ก็นั่งวง วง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 เจอลิกลับมาย้อนกลับมามาหาเขา ได้งาน ไม่มีคนเป็นพิธีกร เป็นเองเลย ก็ลุยเองเลย หลังจากนั้นก็เออเราออกสื่อได้ เราพูดคุยกับคนได้สื่อสารได้แล้วก็มีตัวตนขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ได้ทำตำแหน่งตรงนี้ marketing ด้วย พี อาร์ ด้วย พิธีกรด้วย จนมาครั้งแรกที่ทำรายการโหหยาบมาก ไปสัมภาษณ์มุ้ยธีรศิลป์เละเทะไปเหมือนกันวันนั้นน่ะ นอนก็ไม่ได้นอนก็ไปสัมภาษณ์เขา เอส ซี Park ก็นั่นน่ะคือการทำรายการครั้งแรก ที่สุดเลยในชีวิตตั้งแต่ทำงานที่นี่มา ผมได้ไปเก็บตัวกับทีม Bangkok United True Bangkok United ไปเก็บตัวที่อัลพาย เราก็ได้ไปมันมีแมตช์อุ่นเครื่องเตะ ประมาณสี่โมงมั้งเตะอุ่นเครื่องเสร็จ จังหวะที่เราเดินไปกำลังจะกลับ มันมีน้องประมาณ สามสี่ คนกับผู้ปกครองสองคน เดินเข้ามาวิ่งเข้ามา พี่ครับผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ ผมบอกเฮ้ยบ้า พี่ไม่ใช่นักฟุตบอลนักฟุตบอลนั่งอยู่นู่น ไม่ใช่ผมอยากถ่ายกับพี่อ่ะ พี่ผมก็เตะบอลไม่เก่ง แต่ผมอยากเป็นพิธีกรแบบพี่ โห แล้วขอลายเซ็นเราเราแบบโห moment นั้นเราประทับใจ เราเปลี่ยนชีวิต ให้เราพัฒนาทางด้านที่เรามาถูกทางแล้ว ให้เก่งขึ้น ชินจิโอซากิก็ได้เจอเจอใครอะเคซุเกะฮอนดะเบคแฮมอ่าอันนั้นประทับใจจริงแล้วเขาอยู่ใกล้มากเราคุกเข่าลงไปเลยอยากได้ลายเซ็นทุกคนตกใจทั้งทั้งห้องส่งทั้งห้องที่เบคแฮมเดินผ่านแล้วตกใจหมดมึงคุกเข่าทำไมถือรองเท้ารุ่นนึงให้เขาเซ็นเป็นคนเดียวที่ได้เซ็นประทับใจมากเทปนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ย้อนกลับไปเราอยากเป็นนักฟุตบอลเราอยากเตะกับนักฟุตบอลระดับโลกอะแบน เชิญไปที่สิงคโปร์ เตะบอลกับมาโคเวลติสนามเดียวกันเอ็นคุนคูแม็กซ์เวล อยู่ด้วยกันอะ แล้วเขาจำเราได้เพราะว่าเรามีสไตล์การเล่นที่ดุดันอยู่ <laughs> เจน่าจะเป็นคนที่เราอยากรู้จักอยากเอามาเป็นพรีเซนเตอร์เลย คนนี้แหละอยากเป็นพรีเซนเตอร์มากเพราะ วันหนึ่งเราดูบอลจำได้ที่สยามเราเปิดจออยู่ที่ร้านเนี่ยแหละแล้วก็นั่งดู ไอเด็กคนนี้ เปลี่ยนตัวลงมานาทีที่เจ็ดสิบกว่ามันเจอคูเวต แล้วมาพอเปลี่ยนลงมาแล้วมันโชว์ skill สักนิดนึงอ่ะแล้วมันยิงเลย เฮ้ยเรารู้สึกเด็กคนนี้มีของแล้วสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์เราตอนนั้นมันยังไม่ดังเลยเป็นเด็กจ๋องคนหนึ่งใส่รองเท้าแตะไปเจอผู้ใหญ่ใส่รองเท้าแตะแบบคือมันเป็นเด็กจ๋องอ่ะเรียกจ๋องอ่ะเหมือนมี character พูดเยอะพูดคนเดียวก็ได้ทั้งวันทั้งคืนมันก็คุยได้เฮฮาน่ารักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเราเราผูกพันกับมัน ทำไงก็ได้ให้ อาริ เกิด แล้วก็จะพาดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆตอนนี้คนไทยที่เล่นฟุตบอลหรือมีความว่าเชียร์ฟุตบอลเริ่มรู้จัก แต่ยังไม่รู้จักในวงนอกที่ไม่ได้ชอบฟุตบอลไม่เคยติวฟุตบอลเลย ทำยังไงให้เขาคิดว่าอาริไม่ใช่แค่แบรนด์ขายรองเท้าฟุตบอลจริงๆมันมี running ด้วยนะจริงๆเรามี AriMagazine เรามีอาริเกียร์เรามีแบรนด์ทุกอย่างแต่จะทำยังไงให้คนรู้มากกว่านั้นนั่นคือความยากที่ challenge ตัวเราต่อไป ให้โตขึ้นให้พัฒนาอาริองค์กรพาน้องๆเดินขึ้นไปด้วย ทำให้ branding นักเตะไทยที่แต่ก่อนใส่เสื้อตัวใหญ่ๆกางเกงตัวใหญ่ๆ ไม่เท่ตอนนี้อ่ะไลฟ์สไตล์ก็ดี branding ก็ต้องดีนอกสนามและในสนามนั่นคือสิ่งหนึ่งที่อยากให้มันเป็น พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะละบอลเกือบทุกลีกกลับมาเตะละเหลือแค่ไทยลีกเพราะฉะนั้นก็กลับมาเริ่มเชียร์เริ่มเตะบอลใครอยากหารองเท้าสตาร์ทอะไรดีๆก็ลองมาแนะนำได้นะน้องๆเขาก็มีคอยแนะนำอยู่ในเพจใน ไลน์ ใน Facebook อะไรเงี้ยก็ทักมาถามเตะบอลไม่ได้วิ่งก็ได้อาริรันนิ่งก็มีขายอ่ะไปเลยลองไปที่ร้านดูมีเครื่องวัดเท้าเครื่องสแกนเท้าว่าเหมาะกับแบบไหนเพราะไม่งั้นคุณฝืนไปใส่รองเท้าที่คุณมันก็เหมือนการหาคนรัก ถ้าคุณได้คู่ไปคู่ที่ไม่เหมาะกับคุณที่สุดแล้วคุณอาจจะเจ็บก็ได้ ช้ำนะ คมมากเฉียบ